Still I remember and seal your December. 'Cause I have Mr.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ
Wonderful.
ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็น niche brand ชื่อดังค่ะ นั่นก็คือของ Diptyque นั่นเอง ซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่น Eau Duelle นะคะ จะเป็น Eau de Parfum แล้วก็ Eau de Toilette ค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
Hello, little prince.
ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวกลิ่นนี้นะคะ ถ้าพี่อ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ Eau Duelle หรือ Eau Duelle อะไรสักอย่างนี่แหละ จะเป็นกลิ่นที่เน้นความเป็นวานิลานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสาวกของน้ำหอมที่เป็นกลิ่นวานิลาเนี่ยก็น่าจะชอบ พี่เพิ่งได้ทดลองใช้เมื่อต้นปี 2022 นะคะ เดือนมกราที่ผ่านมานะ ก็เลยไม่ได้ติดนะคะ ใน top น้ำหอมเมื่อปี 2021 นะคะ แต่เดาว่าในปีนี้เนี่ยรับรองว่าต้องติดแน่นอน เพราะว่าเป็นน้ำหอมออกแนวกลิ่นวานิลาที่ไม่หวานนะคะ เป็นวานิลาที่ออกแนวอโรมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะของคอนเซปต์ทั้งรุ่น Eau de Parfum แล้วก็ Eau de Toilette
Hello,
นี่นะคะก็คือหน้าตาขวดนะคะที่พี่ได้
little prince.
tester มาซึ่งชอบมากๆนะคะ แต่ว่าขวดใหญ่เนี่ยก็ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าใครได้ราคาพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้แล้วพี่ก็สนใจนะคะ แต่ว่าค่อนข้างมีความติดทนนานพอสมควรของทั้ง 2 รุ่นนะคะ ซึ่งพี่ก็ได้สเปรย์เข้ามาในน้องหัวใจ 2 อันนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eau de Parfum แล้วก็ Eau de Toilette นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์นะคะของรุ่น Eau de Toilette เนี่ยเขาจะเน้นความเป็นนะคะอโรมาที่เป็นวานิลาแล้วก็ค่อนข้าง spicy นะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นรุ่นนะคะที่เป็น Eau de Parfum เนี่ยเขาจะเน้นความเป็นวานิลาที่เป็น amber นะคะมากกว่า เพราะฉะนั้นจะมีความสุขุมลุ่มลึกมากกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมของกลิ่นนะคะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่า top note นะคะ middle note แล้วก็ base note นั้นแตกต่างกันอย่างไร ในส่วนของโน้ตนะคะคร่าวๆของรุ่นที่เป็น Eau de Toilette เนี่ยเขาจะเป็น Pink Pepper นะคะ Juniper Berry Green Cardamom นะคะ แล้วก็ Elemi ในขณะที่ Middle Note จะเป็นนะคะกำยาน แล้วก็ Calamus Black Ceylon Tea Base Note จะเป็นคอนเซปต์ที่เป็นพวก Bourbon Vanilla นะคะ Fernet Vanilla นะ แล้วก็พวก Vetiver นะคะ แล้วก็ Cypriol เป็นหลัก ในส่วนของ Diptyque นะคะ Eau Duelle ที่เป็นรุ่น Eau de Parfum Top Note เป็นกลิ่นที่สกัดจาก Pink Pepper แล้วก็ Juniper Berry เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็น Cardamom Heart Note นะคะ หรือ Middle Note ก็จะเป็น Cypress นะคะ เป็นกำยานเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นพวก Black Ceylon Tea แต่เพิ่มนะคะด้วยเป็น Citrus ที่ต่างจากใน Eau de Toilette ในขณะที่ Base Note นะคะจะเป็นวานิลาเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ Cypriol เหมือนกัน Vetiver เหมือนกัน แต่ Base Note จะเน้นกลิ่นที่มีความเป็น amber จาก ambroxan ขึ้นมา เราได้ทราบนะคะเรื่องโน้ตจากสังเกตเห็นว่าเขามีความคล้ายกันมากๆนะใกล้เคียงกันเรียกว่า 99% เลยทีเดียวนะคะ ยกเว้นว่ารุ่น Eau de Parfum เนี่ยจะมีความเป็น amber นะคะหรือ ambroxan ที่เป็นกลิ่นที่มีความสุขุมลุ่มลึกมากกว่าเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราใช้รุ่นนะคะ Eau de Toilette เนี่ยถามว่าเอาอยู่ไหมก็ 8 ชั่วโมงเอาอยู่นะสำหรับพี่กลิ่นค่อนข้างมีความวานิลาที่ไม่ได้หวานเป็นวานิลาที่ออกแนวอโรมานะคะแล้วก็ค่อนข้างสบายจมูกมากๆเลย แล้วก็ออกแนวแป้งแป้ง powdery นะคะเป็นความหวานที่ไม่ได้หวานนะเป็นความหวานที่ออกแป้งๆนะคะใสๆนิดนึงเพราะฉะนั้นเหมาะกับสาวๆทุกคนเลยนะตั้งแต่วัยทำงานขึ้นไปนะคะก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติเพิ่มเติมแล้วก็ในเรื่องของความติดทนกันเลย
Hello,
สำหรับนะคะความเปรียบเทียบในเรื่องของการติดทนก็ต้องบอกว่า
little prince.
Eau de Parfum แน่นอนค่ะติดทนมากกว่าถ้าสมมตินะเราต้องมีออกเดทในตอนเย็นหรือมีงานปาร์ตี้ในตอนกลางคืนหลังจากนะคะช่วงเช้าที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ใช้รุ่น Eau de Parfum ก็จะเอาอยู่ติดทนนะคะสเปรย์ไปแค่ 2-3 ครั้งนะคะก็จะติดแน่นทนนานข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวค่ะในขณะที่รุ่น Eau de Toilette ก็ไม่น้อยหน้านะคะแต่ความติดทนก็อาจจะประมาณ 8 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดตอนเช้าก่อนไปทำงานตอนเย็นกลับมาบ้านในกลิ่นก็ยังมีกลิ่นที่ติดผิวบางๆจางๆอยู่ถือว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนกันมากๆนะคะต่างกันเพียงแค่ความติดทนนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ลองเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนกันเลย
Hello, little prince.
เพราะฉะนั้นถามว่าสรุปคะแนนนะคะของ Diptyque Eau Duelle นะคะทั้ง 2 รุ่นนี้พี่ชอบรุ่นไหนมากกว่ากันพี่ให้คะแนนเท่ากันเลยเพราะพี่รู้สึกว่าสามารถใช้ได้ในทุกโอกาสได้นะคะในอายุนะคะหรือไลฟ์สไตล์ของพี่ประมาณนี้ได้หมดเลยแล้วก็พี่เป็นสาวกของน้ำหอมที่เป็นกลิ่นที่ออกแนว powdery นะคะแป้งๆแล้วก็วานิลาที่ไม่ได้หวานเลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ปวดจมูกซึ่งรุ่นนี้เนี่ยให้คะแนนไปเลย10 เต็ม 10นะคะเน้นย้ำเลยว่าใครชอบน้ำหอมออกแนววานิลานะคะไม่ฉุนไม่ปวดจมูกนะแล้วก็ติดทนนานสามารถใช้ได้ทั้งรุ่น Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Parfum เลย
Little prince.
แล้วก็สงสัยว่า Diptyque Eau Duelle นะคะจะต้องติด top น้ำหอมที่พี่ชอบที่สุดในปีนี้ 2022 แน่นอนนะคะถ้าใครชอบก็สามารถหาทดลองใช้นะคะแบบแบ่งไซส์นะคะเขามีนะร้านนะคะใน IG หรือว่าใน Shopee ที่แบ่งขายให้เราทดลองใช้ก่อนก็สามารถมาทดลองกับตัวเองได้เลยนะคะเน้นย้ำว่าในเรื่องของน้ำหอมเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นเรื่องของประสาทสัมผัสของแต่ละคนแล้วก็ถ้าใครลองใช้แล้วนะคะลองคอมเมนต์มาว่าชอบน้ำหอมกลิ่นนี้เหมือนพี่หรือเปล่าค่ะแล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะคะในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 โมงตรงแล้วถ้าใครอยากให้พี่รีวิวน้ำหอมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
Still I remember and seal your December.
สวัสดีค่ะ
'Cause I have Mr.
น้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็น niche brand niche brand
Wonderful. Hello, hello, little prince. When you walk.